ก่อนที่พี่สมศักดิ์จะไปบู๊กับปอบ ก่อนหน้านั้นผมเองก็ได้เก็บวัวธนูไว้ เพียงแต่ว่าเก็บไว้ไม่กี่ตัวครับท่านผู้ฟัง สมัยนั้นผมเหมือนคนสองบ้าน ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะมาอยู่ที่คอนโดของผมนะครับ ที่เทพมงคลคอนโด ซอยรามคำแหง 58/5 ส่วนวันศุกร์ตอนเย็นเป็นต้นไป ผมก็จะจรรีไปอยู่ที่หมู่บ้านวรางกูลคลอง3ครับ เนี่ยเป็นบ้านแม่ยายผมเอง ซึ่งลุงช้างเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ยายก็จะอยู่บ้านนี้แหละครับ เรียกให้เข้าใจสั้นๆง่ายๆว่าบ้านลุงช้างคลอง3ก็แล้วกัน ด้วยอุปนิสัยของผม ไม่ว่าผมจะเช่าวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ ผมมักจะเก็บไปให้ลุงช้าง ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในการเก็บวัตถุมงคลของผมดูทุกครั้ง ก่อนหน้านี้วัวธนูของผมที่ผมไปเก็บจะเป็นวัวธนูของหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระนะครับ ผมตามไปเก็บถึงวัดเลย เป็นวัวธนูที่อยู่ในครอบแก้ว ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่ามี2ตัว ไอ้ตัวเล็กเนี่ยผมเพิ่งเช่ามาทีหลัง สมัยนั้นเนี่ยเช่ามาเฉพาะตัวโต ตัวเล็กยังไม่รู้ว่าเป็นวัวธนูของใคร แต่ถ้าตัวโตเนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นวัวธนูของหลวงพ่อพุธแน่นอน ผมเองไปเช่ามากับมือที่วัดนะครับ เป็นวัวธนูเนื้อคลั่งพุทราตัวนี้หลังจากที่เอาไว้ให้ลุงช้างดูแล้วเนี่ยผมก็เอามาเลี้ยงอยู่ที่เทพมงคลคอนโดนี่แหละ ถ้าใครยังจำผมได้ <laughs> ก็จะเห็นผมไปเก็บหญ้าซึ่งเป็นหญ้าขนเนี่ยเอามาไหว้วัวธนู สักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งบ้าง 2 อาทิตย์บ้าง หรือว่าเดือนละครั้งหนึ่งบ้าง หลังจากที่วัวธนูตัวนี้อยู่กับผมมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว ผมก็ได้ไปเที่ยวที่วัดถ้ำน้ำตามคำแนะนำของลุงช้าง สมัยผมไปเนี่ยสมัยนั้นยังเจอกับหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำอยู่เลยครับ ตรงหน้ากุฏิของท่านเนี่ยพอเราเดินเข้าไปซ้ายมือจะเป็นห้องพัก ขวามือเนี่ยจะเป็นตู้ใส่วัตถุมงคล แล้วห้องที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะอยู่ถัดจากตู้วัตถุมงคลอีกทีหนึ่ง ในห้องนี้จะเต็มไปด้วยพ่อแก่ฤาษีหรือแม้กระทั่งหัวโขนมีของแปลกๆหลายอย่างครับ แต่ละอย่างที่อยู่ในห้องเนี่ยแม่ชีคนที่คุมตู้ก็บอกกับผมว่าชอบใจชิ้นไหนก็หยิบมาได้เลย ทุกชิ้นมีราคาสามารถเช่าบูชาได้ครับ ก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจเหมือนกัน ผมก็ไปด้อมๆมองๆปรากฏว่าแทนที่จะเช่าพ่อแก่มาไม่อะครับ ผมกลับไปถูกใจกับสิ่งหนึ่งมากกว่า เจ้าสิ่งนั้นที่ว่าก็คือวัวธนูของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำซึ่งเป็นวัวธนูที่ปั้นมือ มีสีค่อนข้างแปลก คือสีจะออกแดงๆ แล้วมีปุ่มเป็นจ้ำๆเหมือนกับมีความชื้น ตรงจุดที่เหมือนมีความชื้นนี้ก็จะมีแผ่นทองคำเปลวแปะนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ผมเองตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกขำขัน และคนถูกใจ ก็เลยตัดสินใจหยิบเอามาให้แม่ชีตีราคา พอแม่ชีเห็นเจ้าวัวตัวนี้แกก็เปลี่ยนสีหน้าทันที แล้วประโยคที่ออกมาจากปากแม่ชี ทำให้ผมนี่งุนงงเป็นอย่างยิ่ง แม่ชีพูดว่าคิดดีแล้วเหรอที่จะเช่าวัวธนูตัวนี้น่ะ ฟังปุ๊บนี่ผมก็นึกเอะใจไปในทางไม่ดีว่าเอ๊ะมันมีอะไรไม่ดีหรือเปล่า ก็ตัดสินใจถามแม่ชีไปตรงๆว่า ไม่ทราบว่า มันมีอะไร ไม่ดีหรือเปล่าครับ หรือมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่า แม่ชีก็ตอบผมกลับมาแต่ว่าเหมือนตอบไม่ตรงคำถามนะ แม่ชีบอกผมว่า วัวธนูตัวนี้ มันกลับมาวัดเอง2ครั้งแล้ว ถึงตอนนี้ต้องขยายความนิดนึง วัวธนูตัวนี้เป็นวัวธนูตัวสุดท้ายในกลุ่มวัวธนู10ตัวที่หลวงพ่อเงินปั้นมือขึ้นมาด้วยตัวเอง หลวงพ่อเงินท่านจะมีการสร้างวัตถุมงคลที่ปั้นขึ้นเองก็จะมี กุมารทองนะครับ ท่านเรียนมาจากหลวงพ่อเต๋ ส่วนวัวธนูเนี่ยท่านได้วิชามาจากทางใต้ แม่ชีบอกว่า ตัวอื่นเช่าแล้วก็ไปเลย ตัวนี้คนแรกที่เช่าไป เช่าได้ไม่นานเจ้าวัวธนูก็กลับมาอยู่ที่เดิม ยังมีคนมาเช่าต่อเป็นบุคคลที่2ไม่ทราบว่าเป็นยังไงวัวธนูก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีก ส่วนผมเนี่ยเป็นคนที่3แกก็เลยตัดสินใจเตือน แต่ท่านผู้ฟังครับ ผมนี่ก็เรียนวิทยาศาสตร์นะ ถึงจะมาทำคลิปเรื่องพวกนี้ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมก็คิดในใจว่าอุ้ยแม่ชีโมชิบหาย มันจะเป็นไปได้ยังไง ขัดหลักฟิสิกส์โดยสิ้นเชิง ผมก็ยืนยันกับแม่ชีว่ายังไงผมก็จะเช่าเนี่ยแหละครับ แกก็ขัดไม่ได้ ถูกตีราคามาที่ 1,000 บาท ผมควักเงินเสร็จก็รับเอาวัวธนูตัวนี้กลับมาด้วย จากวัดถ้ำน้ำขับรถตรงไปยังคลอง3บ้านลุงช้าง ในความเป็นจริงผมก็จำไม่ได้ว่าผม มาแวะที่เทพมงคลคอนโด พักก่อนแล้วค่อยไปวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าไปเลยก็จำไม่ได้ละ แต่ที่แน่ๆวัวธนูตัวนี้ก็เอาไปให้ลุงช้างดู ผมก็บรรยายให้ลุงช้างฟังว่าลุงช้างครับแม่ชีท่านพูดแบบนี้นะ ผมนี่หากลิ้งเลย ลุงช้างก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คืนนั้นคืนหนึ่งก็นอนบ้านลุงช้าง ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นนี่เหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องสะดุ้งก็คือว่าลุงช้างมาบอกกับผมว่าโบ้ ตกลงวัวธนูเนี่ย มันหนีกลับวัดจริงๆนะแม่ชีไม่ได้โกหกโอ้โหเอาแล้วไงกูงานนี้ปรามาสผู้ทรงศีลเข้าอย่างจังเลยลุงช้างไม่ได้บอกแค่นั้นนะครับลุงช้างยังบอกด้วยว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เจ้าวัวธนูตัวนี้โกรธกับผู้ที่เช่ามาจนถึงขนาดว่ากลับไปอยู่วัดเหมือนเดิมตัววัวธนูตัวนี้ลุงช้างบอกว่ามันจะมีผงออกมาจากตัวเรื่อยๆเหมือนกับว่าดินที่แห้งเนี่ยมันไม่สนิทครับมันมีส่วนที่เป็นฝุ่นผง พอเจ้าของเห็นว่ามีฝุ่นผงร่วงมาจากตัวมัน เขาก็เช็ด ฝุ่นผงเนี่ยเอาไปทิ้งถังขยะ วัวก็เลยยั่ว กลับวัดเลย ลุงช้างบอกว่าถ้าเขาเช็ดแล้วเอาไปใส่ในกระถางธูปเนี่ยก็จะไม่เป็นไร แต่สุดท้ายท้ายสุดลุงช้างก็สรุปให้ผมฟังว่าเอาอย่างนี้นะโบ ให้เจ้าวัวธนูตัวนี้อยู่กับลุงนี่แหละ ดูซิว่ามันจะหนีกลับวัดหรือเปล่า ผมก็โอเคครับลุงช้างไม่มีปัญหา เดี๋ยวตอนเชิญไปกินหญ้ากินเหล้าเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาเชิญไปเอง ลุงช้างไม่ต้องห่วงก็ให้อยู่กับลุงช้างนี่แหละ ลุงช้างบอกว่าให้มันอยู่กับลุงไปเรื่อยๆ ให้ผมมาเอาวัวตัวเนี้ยตอนที่ลุงช้างตายกันละกัน ก็รับปากรับคำไว้ทั้งศิษย์อาจารย์ ทั้งผมทั้งลุงช้างก็ทำตามคำสัญญาครับ แล้วก็จะมีเรื่องต่อว่าวัวธนูตัวนี้แหละครับ ที่ลุงช้างใช้ให้ไปจัดการกับปอบที่มารังควานพี่สมศักดิ์ ก็ขอจบเรื่องวัวธนูวัดถ้ำน้ำเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ